สวัสดีครับ มาพ้อกับลุงอืดอาดพันล้านอีกแล้วครับ โอ้โห คือขี้ร้ายคักแท้ หน้าดำปีๆ ตากแดดคู่มื้อหลาย เอาวัดเอา จักหน่อยก็รวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็เป็นลุงอืดอาดพันล้านแล้ว มื้อนี้สิมาเบิ่งดินงามๆอีกแปลงหนึ่งครับ พื้นที่ 17 ไร่ 1 งานกับ 20 ตารางวา อยู่พื้นที่บ้านถ่อน ตำบลเชิงชุม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นโฉนดครุฑแดง นส.4 จอแล้ว เพิ่นสิขายไร่ละ 120,000 บาทครับ ติดทางลาดยาง ด้านหน้าติดทางลาดยาง ด้านข้างติดทางลูกรังครับ มีไฟฟ้าผ่านแล้ว ไปเข้าไปเบิ่งแปลงกันครับ อันนี้เป็นด้านทางหน้าแปลงครับ ติดทางลาดยาง ไปมาสะดวกสบายครับ ไฟฟ้าก็ผ่านแล้วเนี่ย แรงสูงแรงต่ำพร้อมแล้ว แปลงของเราสิขายคือแปลงนี้ครับ ด้านหน้าทางนี่เป็นด้านทางทิศเหนือ ที่ติดทางประมาณ 120 เมตรครับนี่ ติดทาง 120 เมตร แล้วก็ด้านเลิกเข้าไปนี่ประมาณจัก 200 กว่าเมตร 240 เมตรนี่แหละโดยประมาณ รวมพื้นที่แล้วสิ 17 ไร่ 1 งานกับ 20 ตารางวา นี่ครับ ติดทางกว้างๆเลย พื้นที่ทั้งเบิดก็เป็นป่าอยู่ครับ ด้านทางหน้าแปลง ด้านทิศตะวันตกครับ อันนี้เพิ่นปลูกกระท่อมไว้เด้อ เจ้าของเพิ่นปลูกกระท่อมไว้ 2 ไร่ เพิ่นว่าถ้าจะแบ่งขายก็ได้ แบ่งขาย 15 ไร่ก็ได้แปลงนี้ หรือจะเอาเบิดทั้ง 17 ไร่ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะเอาเบิด 17 ไร่นี่ เพิ่นขอเช่า 10 ปี เพิ่นว่านี่ ขอเช่าหม่องปลูกกระท่อมนี่ เช่า 2 ไร่นี่ เช่า 10 ปี เพิ่นว่า หรือถ้าจะแบ่งเอา 15 ไร่ก็ได้ เข้าใจเนาะ ส่วนที่เป็นกระท่อมเนาะ 2 ไร่ แต่รูปโฉนดเบิ่งท้ายคลิปนะครับเด้อ รูปโฉนดเบิ่งท้ายคลิป อันนี้ทางเข้าไปเฮือนเพิ่นครับนี่ มีเฮือนพร้อมเด้อ แต่ว่ามีหมาบ่กล้าเข้าไปใกล้ ย้านหมา แล้วก็มีสระน้ำครับนี่ ด้านกว้างนี่ประมาณ ด้านกว้างประมาณ 15 เมตร ยาวประมาณจัก 30 เมตรครับ มีสระน้ำเต็ม มีน้ำใช้ตลอดปี แล้วก็มีเฮือนพร้อมครับนะ เป็นเฮือนบ้านพักตากอากาศ แต่ว่าก็เพิ่นบ่ทันเฮ็ดถาวรปานใดดอก เพิ่นมาอยู่ชั่วคราว โดนๆจั่งมาเทื่อหนึ่ง แล้วเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด นี่ละประมาณนี้ละไปเบิ่งบริเวณโดยรอบซะกันครับ ส่วนนี้อยู่นอกบ้านไกลจากบ้านประมาณจักกิโลหนึงนี่ละ แต่ว่าก็มีบ้านย้ายมาอยู่รอทางนี่ครับ มันบ่เป็นตาย้านดอก มีคนอยู่ประจำนี่นี่ใกล้ๆนี่ก็มีเฮือนคนอยู่ประจำครับนี่ ฝากทางก็คือกันฝากทางก็มีคนอยู่ประจำ เป็นทุ่งนา
เป็นเฮือนคนหมดแล้ว
สิเป็นบ้านหนึ่งแล้วครับอยู่นี่ก็ได้ นี่ก็เป็นทุ่งนา อันนี้ด้านตรงกันข้ามกันครับนี่ ไปอีกบ่ไกลนี่ก็เป็นบ้านน้อย แต่ว่าเขาไปหาทางลาดใหญ่เขาไปหาทางลาดยางประมาณจัก กิโลกว่าๆเนาะกิโลกว่าๆหรือ2โล
2 โล 2 โล
ไปหาทางลาดยางเส้นใหญ่ประมาณ2โล เส้นหมายเลข
เส้นไฟอากาศ
เส้นสูงเนินอากาศ จักมันหมายเลขใดดอก ทางซ้ายนี่เป็น ทางหลวงชนบทครับ เป็นทางลาดยางตลอดสาย ระหว่างบ้านท่อนไปหาบ้านปะฮี
ออกไปพะหน้านี่
ทางง่ายสะดวกสบายอยาก ไปพะนาก็ได้ อยากเข้าตัวจังหวัดก็ได้ ทางสะดวกสบายครับ อยู่ทางข้างนี่ก็เป็นสระหน่วยหนึ่งบ่
บ่มีแค่นี้แหละอันสระน่ะ
เออ
แต่ก่อนมันเป็นหลุมมันที่เขาเฮ็ดถนนอันวันนี้เพิ่นมาอยู่เพิ่นก็เลยจกอันนั้นขึ้น
เออ
ขึ้นถมบนปุกเถียง
เออ
อันนั้นเป็นป่ายูคาเพราะว่าเขาปลูกยูคาใส่
โอ้เป็นป่ายูคาเต็มมันบ่
เออ
มาฮอดด้านข้างเป็นทางลูกรังครับนี่ ทางด้านข้างทางด้านทิศตะวันออก ทางกว้างประมาณจัก3-4 เมตรนี่ละ ก็ไปมาง่ายอยู่ นี่ครับ นี่เพิ่นก็อยู่ประจำแล้วนี่ อยู่ติดๆกันนี่ บ่เป็นตาย้านบ่เปลี่ยวครับ น้ำใช้เด้น้ำใช้เพิ่นมีอัน
น้ำใช้เจาะน้ำเรียบร้อย
โอ้น้ำบาดาลก็มี
ใช้น้ำเจาะ
พร้อมใช้แล้ว น้ำพร้อมไฟพร้อม สะดวกสบายครับ ที่เหลือประมาณ15ไร่นี่ เป็นป่าเต็มพื้นที่เลยครับ ป่าก็มีเบิดคูป่า ป่าแต่ก่อนเพิ่นปลูกไม้ยูคา เดี๋ยวนี้ก็ขึ้น เบิดคูไม้มีเบิดคูไม้ ไม้หยังแน่นี่ไม้ทมไม้ติ้ว ไม้ร่วม
ไม้ร่วมมีหมด
แต่ว่าต้นบ่ทันใหญ่ใช้ประโยชน์บ่ทันได้ดอก
ไม้ใหญ่เขาตัดหมดแล้วเนาะ
เห็ดออกบ่เนี่ยยามมัน
โอ้ยออกละเห็ดละโงกเห็ดอันปวกจิก
นะ
กี้นี่ก็เห็ดอันเพิ่งขมนะเห็ดเพิ่งยูคานะ
เออ
คนมากินเต็มเลยล่ะเห็ดนะ
น่าจะเป็นป่าเห็ดปวกแบบนี้ มันหกๆใบไม้หลายๆแบบนี้
ปวก ปวกจิก
นี่ครับมาฮอดด้านหลังแปลงแล้ว ไกลเติบครับประมาณ200กว่าเมตรครับ ประมาณ240 เมตรพุ่นละ ทางหลังก็เป็นคือกันครับ เป็นป่าเต็มพื้นที่คือกัน มีไม้ยูคาไม้ร่วม มีเบิดคู่ไม้
ต้นผักหวาน
มาฮอดหลักหัวหลักนี้ครับนี่ หลักหัวนี่ซื่อเข้าไปทางทิศตะวันตกพุ่นละหลักหัวไม้นี่
ฮอดบ้านหลังพุ่นน่ะ
บริเวณโดยรอบลงมาทางใต้นี่บ่แม่นนะครับ เป็นป่าคือกันอยู่แต่ว่าบ่แม่นเป็นของอีกเจ้าหนึ่ง
นี่ก็เตือนเป็นโอ้ยนี่เรามาฟัน <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่ง
ด้านข้างๆกันก็เป็นทุ่งนาครับ ก็เป็นแต่เขางามอยู่ มันต้นไม้ถ้าอนุรักษ์ไว้นี่ครับ ต้นไม้งามอยู่เด้ออีกบ่หลายปีก็ใช้ประโยชน์ได้ คันพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ดิน อยู่ใกล้ๆทางไปมาสะดวกสบาย อยู่ใกล้หมู่บ้าน มีไฟฟ้า ไฟฟ้าผ่านแล้วน้ำประปาเอ้ยน้ำประปายังบ่มี มีน้ำใด น้ำใดก็พร้อมใช้มีเฮือนพร้อม ท่านใดมีแผนอยากใช้ดินเหมาะๆแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามมานะครับเด้อลุงอืดอาดพันล้าน 090-262-8297 พื้นที่ 17 ไร่1งานกับ 20 ตารางวาเพิ่นสิแบ่งขาย 15 ไร่ หรืออยากเอาเบิด17 ไร่ก็ได้ แต่ว่า2ไร่ที่เพิ่นปลูกกระท่อมแล้วนั้น เพิ่นขอเช่า10 ปีเพิ่นว่า เพิ่นสิขายในราคาไร่ละ 120,000 บาท ค่าใช้จ่ายก็คนละครึ่ง ค่าโอนค่าภาษีรายได้คนละครึ่ง คันท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาด่วนๆครับ คลิปนี้เท่านี้เนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ